คลิปนี้อาจจะมีช่วงผิดพลาดนิดหน่อย มั้ง ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเองเบคอนเนยนะ ก็ในวันนี้เนี่ย เราอยู่กันใน Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Piggy นะผม Piggy ก็ ใน map Piggy ใน Roblox เนี่ย เราจะต้องหา ทางออกให้ได้นะ โดยที่เราต้องใช้กุญแจหรือว่าอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะเลยนะ เราถึงจะแบบ ชนะได้นะครับ และนี่คือ Piggy นะ โอ้ my god เยอะมาก จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคครับ ก็เริ่มเริ่มเกมมา มันก็จะแบบ ให้โหวต map นะว่าเรานั้น จะได้เล่น map อะไร เป็นด่านอะไร เป็นแบบเป็น chapter chapter ไปนะ ก็ตอนนี้มีหลาย chapter แล้วนะ ถึงประมาณ chapter ที่สิบสองนะ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนะ ไม่รู้ว่าเพื่อน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไร ปืน เอ้า ปืนยังมัน ปืนมันยังยิงได้อยู่นี่นะ แล้วผมจะไปกดยิงทำไมเนี่ย ก็ปืนนี้นะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่าปืนเอาไว้ทำอะไร ปืนนั้นมันสามารถเอาไว้ยิงเจ้าพิกกี้ได้นะ ทำให้พิกกี้นี่ก็แบบ หยุด หยุดเดินนะ เวลา oh my god ไปเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ นี่ครับ นี่คือพิกกี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมนั้นดันยิงไปแล้ว โอเค เมื่อกี้ผมเจอกระสุนแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมเจอกระสุนแล้วนะครับ โอเค ยังตามอยู่อีก โอ้ my god ช่วยด้วย help me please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  วิ่งไปวิ่งมา ยังตามอยู่เลยนะอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยไป เข้าไปในนั้น เข้าไปในนั้น ไปเอาอันนี้ เอาเออไม่ทันแล้ว ช่วยด้วย โอ้โห ไม่ทันแล้ว พี่กี้ยังไล่ตามผมอยู่เลย โอเค ไม่ต้องละ เอา เดี๋ยวเอากุญแจไปเปิดอะไรอย่างนั้นก่อนนะ และนี่คือตรงไหน อ้าว เขาเปิดประตูแล้วนี่ อันนี้มันก็เป็นแบบเป็นเนื้อเรื่องนะ เมื่อกี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ตอนแรกผมก็นึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนอื่นเปิดประตูหรือยังเนี่ย เปิดประตูทางออกหรือยัง ที่ไหนได้ เขาเปิดแล้ว แต่ผมยังไม่ทันได้เห็นนะว่าเขาเปิดประตูทางออกแล้ว ถ้าเกิดว่าเปิดประตูทางออกแล้วนะ มันก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อเรื่องต่อนะครับ โอเค แล้วมันก็มีหมานะครับ อ้าว เข้าหัวไปทีนึง ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดูเนื้อเรื่องนะ ก็สามารถสกิปไปได้เลยนะ ก็สามารถข้ามได้เลย ใครชนะแล้วมันก็จะแบบ ปลดล็อก ยังไงอะ คือเหมือน คือ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมได้เป็นพิกกี้ เมื่อกี้นะครับ คือ เอ่อ เรามัน เราก็จะได้เหรียญที่มันเป็นเหมือนกับเป็นพิกกี้นะครับ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นเหมือนกับเป็นหัวหมูนะครับ ผมขอเรียกอย่างนั้นนะ ไม่รู้หลายๆคนจะเข้าใจไหมนะครับ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะได้เป็นพิกกี้หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นอยู่ว่าผมได้เป็นพิกกี้ อ่ะ ใช่จริงด้วย ผมได้เป็นพิกกี้นะครับ โอ้โห นี่เพิ่งเล่นไม่กี่นาทีนะเนี่ย เล่นไม่กี่นาที ก็ชนะละ พอมาตานี้ได้เป็นพิกกี้เฉยเลย โอ้ my god อันนี้ผมไม่มี skin ของพิกกี้นะ ผมไม่มี skin ของพิกกี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ skin นี้ก็ เรานั้นนะครับ จะต้อง เอ่อ ต้อง มีที่มันเหมือนกับเป็นหัวหมูนะครับ ให้ได้ ให้ได้แบบ ครบ ครบตามที่กำหนดที่ เออ ค่อยพูดก็แล้วกันนะ ขอให้จบตานี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยพูด เพราะว่าบางคนอาจจะพูด เอ้ย คือบางทีผมพูดแล้ว หลายๆคนอาจจะแบบไม่รู้เรื่องนะ อืม โอเค เดี๋ยวตั้งไว้ที่ตรงนี้เลยดีกว่า ปึ๊บ ตั้งไว้หลายๆอันนะ ดีไหมเนี่ย ตั้งไว้หลายๆอันดีกว่านะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ตั้งไม่ได้อีก เฮ้ย เจอคนอีกหนึ่งคนนะครับ หวัดดีเพื่อน มานี้ มานี้เพื่อน มานี่เลยเพื่อน โอเค ไปเจอตัวนี้ซะงั้น เอาสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน นายไม่รอดแล้ว โอเค จบ game over ตอนนี้มันเร็วจัง game over เร็วจัง โอ้ my god แทบจะยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย ฆ่าแค่หนึ่งคนเอง นี่ครับ นี่ฮะ นี่ เป็นที่ผมพูดว่าหัวหมูมันก็เป็นอย่างนี้นะ มันเป็นเหมือนกับหัวหมู แล้วเราถ้าเกิดว่าเราไปที่ shop เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เอาง่ายๆก็คือหัวหมูที่ผมพูดเนี่ยก็คือเหรียญนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปลดล็อก skin ของ Piggy อะไรอย่างนั้นนะครับ เราต้องมีแบบเหรียญให้ครบตามที่เกมกำหนดไว้ก่อนนะ เราถึงจะซื้อได้ chapter สิบสองชะงั้น โอเค ดูซิ ใครจะได้เป็น Piggy อ้าว Piggy bot Piggy เป็น bot นะครับ มันก็จะแบบมึนงงหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่คนเล่น ใครๆก็รู้อยู่แล้วนะครับอืม โอเค มา มาเริ่มกันเลย โอเค พวกเราไปกันเลย แล้วก็ต้องระวังตัวนี้ด้วยนะ ไม่งั้นมันฆ่าเราได้นะ ไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้ แต่มันก็มาทางเรา โอ้ my god Help me please Help me please Help me please Help me Help me Help me please ใครก็ได้ช่วยเราหน่อย โอเค เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราขอไปด้วย โอเค เพื่อนเปิดประตูแล้วนะ แล้วก็มา ไปทางนี้ ทางนี้มีกุญแจสีม่วง แต่ละ chapter นี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะว่าตรงไหน ตรงไหนนั้นมันจะมีกุญแจที่ต้องไปไขอะไรยังไงนะ ผมยังไม่ค่อยชินกับ chapter แต่ละ chapter นะ อันนี้จะต้องลงไปไปไขหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ เอาแต่เพื่อนเปิดแล้ว เพื่อนได้แผ่นไม้มา แล้วเราก็เข้ามาทางนี้ ตรงนี้มีคอนนะ เฮ้ย แอปเปิล แอปเปิลไปก่อนดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะต้องเอาไปให้หมูอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค ไปเอาแอปเอาแอปเปิลไปให้ ว้าว ตายเลย Oh my god โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็จะมีช่วงใหม่ของช่องนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่บอกนะครับว่าช่วงอะไร ก็เล่นไปต่ออีกนิดนึงนะ เอาอีกอะ chapter สิบสองอีกแล้วเหรอ เอ้ย Piggy เป็นคนแน่นอน เป็นคนเล่นแน่นอนนะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ Piggy ที่เป็นตัวเอาใหม่นะ ก็คือ Piggy ที่มันเป็นแบบใส่ชุดสีแดงเนี่ย ก็ปกติแล้วมันจะอยู่ที่ chapter หนึ่งนะ Piggy ที่มันใส่ชุดสีแดงนี้มันคือปกติมันอยู่ chapter หนึ่งนะ แต่ว่า แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ใน chapter สิบสองนะ ก็แสดงว่า อันนี้เป็นเป็นคนเล่นนะ เป็นคนเล่น แต่ว่าไม่รู้หลายๆคนจะเข้าใจกันไหมนะ เหมือนเดิมนะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันด้วยนะว่าเข้าใจไหมนะที่ผมพูด โอเคครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชม เอ่อ คลิป Roblox ของช่องเบคอนเนยนะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมต่อเนี่ยนะครับ ก็ในวันนี้ผมจะให้ดูคลิปผ่อนคลายก่อนนะครับ เพราะว่านี่คือช่วงผ่อนคลายนะ ช่วงใหม่ของ เอ่อ ช่วงใหม่ของช่องนี้นะครับ ชื่อช่วงคลิปผ่อนคลายนะผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ อือหือ
เย้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมเองไม่เข้าเลยนะครับวันนี้พวกเราจะไปร้องเพลงกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ one two three go เย้วันนี้ผมได้ไปซื้อรถคันหนึ่ง ถามว่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าลดราคาหนึ่งร้อยบาท ผมดันเหลือบไปเห็นลดราคาห้าร้อยบาท นั่นก็คือรถของเล่นสุดเท่นั่นเองเป็นรถบังคับ ผมถามว่ามีแพงอีกนานไหม มีแพงอีกไหม เขาบอกว่ามีแพงอีก ราคาประมาณห้าร้อยหนึ่งบาท นั่นแหละคือแพงที่สุดในร้านนี้เออผมจึงซื้อรถคันนั้น ปรากฏว่ารถคันนั้นคือรถที่เจ๋งที่สุดในโลก และที่เจ๋งที่สุดในโลกเนียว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 รถที่เจ๋งที่สุดในโลกผมลองเอาไปข บแล้ว ปรากฏว่ามันใช้ได้ดีจริงๆ น้ำมันก็ไม่หมดด้วย น้ำมันก็ไม่หมดด้วย ราคาก็ไม่แพง ตัวนี้ ซื้อเลย นี่ ติ้ง ขอบคุณมากนะครับที่รับชม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า Piggy กำลังจะมาแล้ว ไม่ใช่กำลังจะมา มาแล้วด้วย โอ้ my god ช่วยด้วย ช่วยด้วย อ้าว อ้าว เราชนะแล้วนี่ เฉยเลย มิน่าล่ะว่าทำไมอยู่ดีๆเราก็มา ว่ามาที่นี่เฉยเลยนะ โอ้ my god อ้าว ก็แสดงว่าเราชนะ chapter ที่สิบสองแล้วนี่ เพิ่งชนะ chapter ที่สิบสองครั้งแรกเลยนะ ดีนะที่ผมไม่โดน Piggy ฆ่าตายซะก่อน ไม่งั้นผมไม่ได้เห็นฉากจบแน่ แต่ว่าเห็น ไม่รู้นะ อืม ตัวผมนะ ดูเป็นแบบเป็นตัวธรรมดาธรรมดาเหมือนกับว่าไม่ได้แบบ เหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไรนะ เหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ชุดอะไร แบบประมาณว่าใส่ชุดเดิม ตั้งแต่ตอนเริ่มเกมนะ ก็คือตอนที่เราสมัครเนี่ย สมัครเล่น Roblox นะ ถ้าเกิดว่าเราสมัครแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นตัวแบบเป็นตัวแบบผมเลยนะ แต่ว่าผมใส่สร้อยสร้อยคอที่มันเป็นเหมือนกับเป็นรูปเงินนะ เพิ่มเติม เนี่ยตัวนี้เลยนะ เหมือนเดิมครับ ไม่รู้หลายๆคนจะเข้าใจที่ผมพูดไหมนะครับ ใครเข้าใจก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ อ้าว อ้าว ตัวเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนะ ทำอะไร เดี๋ยวนะ นี่มันครอบครัวนี่ ครอบครัวของพิกกี้เหรอ
Upon a time there was an angel.
เพลงมา จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Shine, she did shine. Somehow
เดี๋ยวนะนี่มันที่สถานีตำรวจนี่
tangled in his heart and in his mind.
โอ้ my god เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอ้ my god ปิดเสียงก่อน นับ แต่ว่าผมควรจะปิดเสียงตั้งแต่แรกนับ แต่นะนี่มันน้องหมานี่ แล้วนี่มัน เอ่อ โอ้ my god เดี๋ยวนะตัวนี้มันใส่แว่นตา บันนี่ บันนี่กลายเป็นพวกกับพิกกี้ไปแล้วถือหน้าไม้ด้วยแฮะ เดี๋ยวนะไม่นี่นี่มันตัวตลกนี่ ตัวตลก แล้วมีรูปอะไรด้วยนะ เมื่อกี้มีรูปอะไรด้วยนะ โอ้โห พิกกี้ตัวนี้ อืม ช่วงนี้อาจ เอ่อ ตอนนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรนะ ไม่รู้จะพูดอะไร นี่มันทหารนี่ ทหาร ที่อยู่ใน chapter เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดเหรอ ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้อัดให้ดู จนเพื่อนต้องมาบอกว่า อยากให้ผมอัดนะ อยากให้ผมอัด เดี๋ยวนะ เหลือแค่หมวก ทำไมอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะ จบแล้ว ได้เจ็ดสิบ โอ้โห ได้เจ็ดสิบอันเลยนะ ได้เจ็ด โอ้ my god ก็ถือว่าผมขอเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเล่นอีกสักครั้งหนึ่งพอนะ ถ้าเกิดว่าผมตายครั้งนี้ก็พอแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ทางนี้มีใครอยู่ไหม นี่มันคีย์การ์ด ตรงนี้ก็มีกระสุนนะครับ มีคีย์การ์ดด้วย โอ้ my god เดี๋ยวผมต้องเอาคีย์การ์ดไปใส่ตรงไหนนะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไหมอ่ะ อ่ะจริงด้วย โอเค เอาคีย์การ์ดมาแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ก็ขึ้นไปไหม โอ้ my god คนเล่นชัดๆเลย โอ้ my god ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อกี้คนเล่นชัดๆเลยนะ อ้าว หายไปไหนแล้วล่ะ พิกกี้หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ อ้าว พิกกี้หยุดอยู่นิ่งประมาณยี่สิบวินะครับ โดนปืนยิงปุ๊บ หยุดอยู่นิ่งประมาณยี่สิบวินาที อุ๊ย ตายแล้ว เดี๋ยวไปเจอพิกกี้พอดี โอ้ my god อืม โผล่ขึ้นไปปุ๊บ ไปเจอพิกกี้พอดีเลยนะ ลงมาแล้ว อดตายแล้ว ตายแล้ว พิกกี้ พิกกี้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยด้วย โดนพิกกี้ไล่ตามอยู่ โอ้ my god help me please help me please help me please ไปละ ไปละ เพื่อน เพื่อน บายบาย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนมากันหมดเลยเหรอ โอเค แล้วพิกกี้ก็ไล่ตามผมอยู่นะ แล้วตรงนี้ก็ โอ้โห โอ้ my god ช่วยด้วย Help me please help me please ตอนนี้รู้สึกว่าพิกกี้จะไล่ตามผมไม่หยุดหย่อนเลยนะ ใครก็ได้ช่วยล่อมันไปที เฮ้ยเจอกุญแจ เจอกุญแจ สีอะไร โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ต้องอะไรนะ เอ้ย แจเปิล เอาไปให้หมูตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับ ที่ถือไม้เบสบอลนะครับ อือฮึ เดี๋ยวนะ นี่มันห้อง เอ่อ อ๋อ ห้องนี้นี่เอง มีค้อนด้วย แล้วก็มีอะไรเขียนไว้ด้วยนะ เป็นกระดาษ โอ้ my god ช่วยด้วย โอเค Piggy เอ่อ ก็ หยุดยืนนิ่งประมาณ ยี่สิบ วินาทีอีกแล้วนะ เจอตัวนี้อีกที โอเค เดินผ่านไปอย่างเฉลุย โอเค โอเค รู้สึกว่าเพื่อนจะส่งข้อความมานะครับ แล้วก็ตาย นะครับ อ่ะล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 ะก็สำหรับก็สำหรับวันนี้นะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย.